สวัสดีครับ เนินแรกแล้วยังมีอีกเนินนะครับ
โยกก่อนเลย
สายตูดสายตูด เนี่ยมันทางเสือหมอบชัดๆเนี่ย เสือหมอบต้องยิงแล้ว
เราเข้าฟิลเขานะ
เสือหมอบต้องยิงแล้ว อยู่เฉยไม่ได้แล้วเสือหมอบน่ะ มีเนินชันๆให้งัด เอ้พร้อม
เดี๋ยวพอ
เต้ นี่ สลับกันเล่นกล้องปะโท มีแนวเลย เต้ เล่นกันอยู่สองคนนะมึง เต้ โหโปรอ่านนิ่งเลยอ่ะนิ่งเลยอ่ะ นิ่งเลยอ่ะนิ่งเลย งัดขึ้นไป คิดซะว่ามันเป็นเขาพนมยงค์
เจ๊เตะบอกคิดไม่ออกพี่กอ
ฮะ
เจ๊เตะบอกคิดไม่ออก
คิดไม่ออกเว้ย ไปแล้วนะ เอตามมาเอตามมา เราถ่ายโปรอัน
ตามแรงดีกว่า
หักหัก พัง โอ้ย
เหนียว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 
หายใจเป็นระบบเฮ้ย
คือคิดไม่ออกว่าเหลืออีกใบหนึ่ง
ไม่ต้องใช้
ฟังเสียงลมหายใจ